Madrugó a todos.
¡Qué pedazo de gol hizo! Todo mérito suyo, maestro.
Shevchenko hizo una fantástica maniobra individual. Tenía la pelota pegada al botín.
Impresionante disparo.
Al gol. Una lástima.
Intenta un pase al vacío y le pega al arco. Se armó el partido y otra vez estamos iguales.
Qué bárbaro. Golpe a golpe. Vuelven a emparejar el resultado. Quizás con más carácter que fútbol, es cierto, pero no deja de ser elogiable.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach EFB นะทุกคนและคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Hugo Ekitike กันนั่นเองนะครับผมก็เป็นนักเตะใหม่ของ liverpool นั่นเองนะ เปิดหัวพรีเมียร์ลีกนัดแรกก็ยิงเลยนะทุกคนทำให้เป็นที่มาของร่างนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเก่งแค่ไหนนะทุกคนสำหรับ ekitike นะ แต่ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แน่นอนแหละว่าก็เป็นการ์ดเขียวนะทุกคนการ์ด training นะ Player of the Week นั่นเองนะ ส่วนสูงก็จะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เลยนะทุกคน อายุ ยี่สิบสอง ปีนะเท้าที่นั่นก็เป็นเท้าขวานั่นเองนะครับผม Playing Style เป็น Deep Lying Forward นะทุกคน แล้วก็ตำแหน่งเราไม่สามารถเพิ่มได้นะการ์ดประเภทนี้ จะเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวนะทุกคนนั่นก็คือ ซี เอฟ เท่านั้นนะ ส่วน Overall Rating นะครับผม ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะทุกคน แต่อันนี้ผมใช้โค้ดอโมรินเวอร์ชันเก่านะ ถ้าใครใช้อโมรินเวอร์ชันใหม่จะไม่ถึง หนึ่งร้อย นั่นเองนะ มันก็มีอีกหลายคนนะทุกคน เยอะมากๆเลยนะ เกินครึ่งเลยนะที่ไปได้ถึงร้อยนะครับผม อย่างเช่นพวกอินซากี้ คูมัน กองปานี หรือไม่ก็มูรินโญ่นะ ตัวที่เข้ามาใหม่ในภาคนี้โค้ชที่เข้ามาใหม่ในภาคนี้นะ ก็ไปได้ถึง หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันนะทุกคน แต่ก็มีบางตัวที่ไปไม่ถึง หนึ่งร้อย นะ ใครใช้โค้ชคนไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาดูได้นะทุกคน ว่าไปถึง หนึ่งร้อย ไหมนั่นเองนะ Attacking เอาไว้นี่ครับผม การเล่นเกมรุกนะทุกคน เก้าสิบเอ็ด นะ ball control แปดสิบห้า นะครับผม dribbling การเลี้ยงบอลเก้าสิบ นะทุกคน tight possession ก็แปดสิบสี่ การส่งบอลสั้นนะทุกคน เจ็ดสิบสี่ ส่งบอลยาว หกสิบสี่ finishing การจบสกอร์ แปดสิบเก้า นะทุกคน โอ้โห อีกแค่หนึ่งเอง ทำไมไม่ให้มานะพี่โคนะ ถ้ามา เก้าสิบ นี่จะสวยกว่านี้นะทุกคน เหลือไว้ทำไมแค่หนึ่งเองนะ heading ลูกโหม่งนะครับผม เจ็ดสิบแปด นะ set piece เจ็ดสิบ นะทุกคน บอลโค้งก็ไม่ได้มากนะทุกคน แค่ เจ็ดสิบเอ็ด เองนะ การเล่นเกมรับก็ไม่ดีอยู่แล้วนะทุกคน ข้ามไปได้เลย speed ถือว่าดีนะทุกคน เก้าสิบสอง เนี่ย patch นี้นี่วิ่งเร็ว ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเก่งนะทุกคน speed ต้น แปดสิบสาม นะครับผม การเตะแรงนะทุกคน kicking power แปดสิบแปด นะ น่าจะยิงไกลได้ดีเลยนะทุกคน jumping แปดสิบ นะครับผม การกระโดดนะ แล้วก็การเข้าปะทะทุกคน pressure contact แปดสิบ balance เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ความอึดนั่นเองนะทุกคน stamina แปดสิบสี่ เช่นกันนะ ส่วนการใช้รองเท้านะทุกคนก็ high นะครับผม ไม่ได้ถึงกับแย่แต่ก็ไม่ดีนะทุกคน ส่วนของ Player Skill นะครับผมก็จะมีหมัดไซเทิร์นนะทุกคน long range curler นะครับผม skill ปั่นนะ ถึงแม้ค่าพลังยิงจะน้อยแต่ก็ยังมี skill ยิงโค้งมาให้นั่นเองนะ long range shooting นะครับผม skill ยิงเช่นกันนะ Acrobatic Finishing ก็ skill ยิงเช่นกันนะทุกคน Heel Trick ครับผม skill ต่อลูกส้นนะ skill ส่งบอลจังหวะเดียวอย่างนี้นะทุกคน First time shot skill ยิงจังหวะแรกนะครับผม long passing skill จ่ายบอลทะลุช่องนะ Onside curler Aerial Superiority นะทุกคน แล้วก็ super sub นะครับผม Player skill ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้แย่นะ เหมือนกักกักไว้นะทุกคน อย่าง skill เลี้ยงก็ขาด double touch นะทุกคน skill ยิงก็อันนี้สำหรับผมโอเคแล้วนะ แค่นี้ก็ดีแล้วนะทุกคน skill ส่งบอลก็เหมือนจะดีนะ มีธง passing มาให้นะทุกคน แต่ก็ขาด one touch pass นะ skill โหม่งก็เหมือนจะดีนะทุกคน มี Aerial Superiority มาให้ แต่ก็ขาด Heading นะทุกคน มันเหมือนมาไม่สุดนะครับผม เหมือนพี่โคกักไว้นั่นเองนะ ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนสำหรับ Play Skill ก็อยู่ในระดับกลางๆนะทุกคน ส่วนถ้าใครอยากจะเพิ่ม skill ก็เพิ่มไม่ได้นะทุกคนสำหรับการ์ดประเภทนี้นะ มีมาให้แค่ไหนก็ได้เท่านั้นนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นกันเลยนะทุกคน สำหรับแนวทางการเล่น Ekitike เวอร์ชันนี้นะครับผม ด้วยความที่สไตล์เป็น Deep Lying Forward นะทุกคน ใครจะเล่นหน้าตัวเดียวก็เล่นได้เหมือนกันนะทุกคน แต่ถ้าผมแนะนำเล่นหน้าคู่จะง่ายกว่านะ เพราะว่ามันจะลงมาวันต่ำนั่นเองนะทุกคน จะเอาหน้าคู่อีกตัวหนึ่งไว้ด้านบนนะ ก็จะเน้นใช้ speed ฉีกหนีกองหลังนะทุกคน เน้นรับบอลทะลุช่องแล้วไปยิงเองนะครับผม โดยความที่ไปกับบอลได้ดีนะคนค่าพลังเลี้ยงบอลก็ดีนะครับผมค่าพลังจบสกอร์ก็ใช้ได้นะ สปีดก็ถือว่าโอเคนะทุกคน ใครจะเอาไปเล่นผมก็แนะนำให้ เน้นลงมารับบอลบังบอลพิงบอลอย่างนี้นะครับผมด้วยความที่เป็น deep lying forward ด้วยนะ บังบอลได้ดีไปกับบอลได้ดีนะทุกคนจบสกอร์ก็โอเคสปีดก็โอเคเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ไม่ใช่สายแบบรอจบนะทุกคน คล้ายๆเปลี่นะครับผม playing style เดียวกันเลยนะ ใครเคยใครเคยลองเล่นเปลี่ก็ อารมณ์ประมาณนั้นนะทุกคน ekitike เวอร์ชันนี้นะครับผมนั่นก็คือสปีดจัดจ้านนั่นเองนะทุกคนความเร็วนี่เก้าสิบสองเลยนะ สปีดต้นก็แปดสิบสามนะทุกคนไม่ถึงกับแย่นะการจบสกอร์ก็โอเคนะครับผมถึงจะไม่ถึงเก้าสิบนะ แต่ก็ให้มาแปดสิบเก้าเลยนะทุกคนจะขาดแค่เลี้ยงปั่นโค้งเท่านั้นนะ การเลี้ยงบอลก็ดีนะทุกคน dribbling เก้าสิบเลยนะครับผม การครองบอลในความเร็วต่ำก็แปดสิบสี่เลยนะทุกคน จุดด้อยเลยก็คือการใช้สองเท้านะทุกคน แล้วก็ แล้วก็การส่งบอลนะทุกคนส่งบอลสั้นนี้พอใช้ได้นะ แต่ส่งบอลยาวนี้ไม่ดีเลยนะทุกคนแต่สำหรับผมแล้ว กองหน้ามันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วนะทุกคนในเรื่องของการเปิดบอลยาวนั่นเองนะ สรุปเลยก็แล้วนะทุกคนสำหรับ ekitike potw ร่างนี้นะครับผม ก็คือกองหน้าสายสปีดนะทุกคนจบก็ดีนะ เหมาะกับเกมรุกเร็วๆนะทุกคน หรือเล่นบอลแทงทะลุช่อง จุดเด่นก็คือสปีดกับการยิงนะทุกคน แต่ข้อเสียก็คือการจ่ายบอลยาวนั่นแหละแล้วก็การใช้สองเท้านะทุกคน ถ้าใครเอาไปใช้ถูกวิธีนี้ ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าเล่นเลยนะทุกคน ถ้าให้ผมให้คะแนนก็แปดเต็มสิบเลยนะทุกคน ผมมองว่าไส้ในถือว่าดูดีใช้ได้นะทุกคนอยู่สีเขียวเยอะเลยนะ ใครลองเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ